สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเรากลับมาอยู่เกมสยองขวัญนะฮะที่มีชื่อว่า Fears to Fathom นะครับ อันนี้นะครับเป็นเกมสยองขวัญที่จะมาเป็น episode episode นะฮะนี่คือ episode แรกนะครับที่ผมหยิบมาเล่น ซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นเกมนี้เลยเหมือนกันดูดิว่าจะน่ากลัวจะแค่ไหนมาเริ่ม episode แรก Home Alone Fear to Fathom นะครับเป็น เกมสยองขวัญที่มีเป็น episode นะครับ แล้วก็ ในเรื่องนะครับจะถูกเล่าโดยผู้ที่รอดชีวิตนะครับ อ่าเกมจะมีความยาว ตอนละยี่สิบนาทีประมาณนั่นแหละ Home Alone ตอนแรกจะไป ถ้ามันสนุกก็จะซื้อตอนอื่นมาเล่นนะ เอาค้างเฉย Fears to Fathom episode แรก Home Alone อืม July เดือนอะไรวะ ผมลืมว่ะ ปึ๊บ เขา ผมบอกว่าผมไม่เล่าเรื่องนี้ Reddit นะฮะเพราะ เพื่อที่ว่าจะไม่ได้คนกล่าวหาว่าเขาแต่งเรื่องขึ้นมาโกหกนะครับ เออ ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดี เพราะเขาเป็นคนที่เล่าเรื่องไม่เก่งนะ ประมาณนี้ แต่จะเริ่มละ เล่ามาเลย หลอนว่ะ จะน่ากลัวสักแค่ไหนเชียว ครับช่วงช่วงฤดูร้อนนะฮะฤดูร้อน พ่อแม่นะไปเหมือนไปทำงานนะครับ ช่วงสุดสัปดาห์ ก็แปลว่าผมต้องอยู่บ้านคนเดียวไงล่ะสุดสัปดาห์เนี้ย เออรู้สึกว่า เหมือนจะเป็นอาการที่แบบตื่นขึ้นมาตอนกลางคืนบ่อยนะช่วงนี้ ตื่นขึ้นมาได้ตลอดเวลาเลยในแต่ละวัน แต่ผมจะพยายามแก้ไขเรื่องนี้ ก็เหมือนหมายถึงว่าเราจะตื่นมาช่วงกลางคืนกลางดึกอย่างนี้ ตื่นมาตลอดเอาเริ่มแล้วว่ะ โอ้เราเมาส์อย่างช้า อึบอึบเมาส์ช้าจังวะ ปิดเลยนะกระปุก ฉันตื่นมาตอนสองทุ่ม แปดโมงสองทุ่มวะแปดสองทุ่มดิเออ เมื่ออย่างนี้น่าสองทุ่มนะฮะ หรือแปดโมงวะเมื่อกี้เมื่อกี้ เอ เอ็ม ปะ What is this อะไรอะ อัพ ขึ้นเราลองไปไหนอะ ลงไปข้างล่างไป โอ้เสียงอะไรวะน่ะ อุ้ย ตามข้อความกด อี เอส ซี เพื่อ อ่าน message นะฮะ <coughs> จากแม่ เมสันโอลิเวอร์ใครวะ เอาเริ่มจากแม่แล้วกัน เดี๋ยวนะ แม่กลับมาเมื่อไหร่เนี่ย ก็น่าจะกลับแม่กลับประมาณช่วงวันจันทร์นะลูก ก็บอกไปแล้วนี่เมื่อวานอ่ะ เยี่ยมเลย เออ ดูแลตัวเองด้วยนะลูก หลับให้เป็นเวลานอนให้เป็นเวลาด้วย เอ้ย ผมหวังว่าแม่จะเอา Xbox มาให้ผมด้วยนะที่สัญญาไว้อะหมายถึง เออ ถ้าได้ ส่วนลดอ่ะ ใช่วะ discount ส่วนลด ใช่ <coughs> ขอโทษนะครับ เออผมให้เมสันกับจอร์จมาบ้านได้ไหมคืนนี้มาทำกันบ้านอ่ะ เออเอาเลย บอกแม่ได้ทุกอย่างเลยนะโทรบอกได้ทุกอย่างเลย เอาวะเช็คให้เรียบร้อยด้วยว่าใช่เพื่อนหรือเปล่าที่มาเช็คผ่านบานเกตอ่ะ เออดูแลตัวเองด้วย ได้เลยแม่ <coughs> แม่กับพ่อจะกลับเย็นวันอาทิตย์นะลูก เฮ้ยแม่แม่จะพารานอยอะไรหนาผมสิบสี่นะเว้ยพารานอยน่าจะเป็นโรคของวิตกกังวลนะ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ ผมก็ไม่ค่อยเก่งจิตด้วยดิเฮ้ยเดี๋ยวผมของีบสักแป๊บนึงดีกว่า เฮ้ยสั่งพิซซ่ามากินด้วยดีกว่า เฮ้ยไม่ต้องหรอกลูกแม่อะไรวะเราทำลาซานญ่าไว้เมื่อเช้าอ่ะ ดูในตู้เย็นได้เลย อ๋อโอเค แม่ทำตู้เอ้ยแม่ทำแม่ทำตู้เย็นแม่ทำลาซานญ่าไว้นะฮะ ส่วนนี้เมสันโอลิเวอร์น่าจะเป็นใครวะโอ้เฮ้ย มาบ้านเจสสิก้าหรือเปล่าพวกเนี้ย เฮ้ยแน่จอนเดี๋ยวบอกจอด้วย ก็คืออะไรวะ W B U I D K นี่คืออะไรวะ <coughs> เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ เมื่อวานฉันเห็นเธอด้วยอ่ะ ใครวะ เอ้ยเธอไม่มาเจอฉันด้วยซ้ำอ่ะเหมือนฉันไม่สำคัญกับเธอเลย เฮ้ยเองสำคัญอยู่วะ อะไรชูมาติพายอยู่แปลว่าอะไรวะ เหมือนแบบนอกจากเองจะเอาตัวไปคูณสองกับท็อปอะไรวะเร็วกว่าแสงอะไรทุกอย่างไม่รู้ว่า <laughs> ผมแปลไม่ออกนะประโยคนี้ <coughs> เพิ่มเพิ่ม forget tonight เออคืนนี้มึงมาบ้านกูปะเนี่ย พ่อแม่กูไม่อยู่บ้านเว้ยมาเล่นมาริโอคาร์ดกัน โอ้จริงดิ เอ้ยเดี๋ยวโทรบอกจอด้วยเนี่ย ขอไม่สัญญาแล้วกันเพื่อน พอดีนัดไว้กับแนทอ่ะ อ๋อ มันนัดสาวไว้ทิ้งเพื่อนเลย โอเค เราจะไปดูลาซานญ่านะในตู้เย็น <coughs> ว่าแต่นี่ห้องใคร เฮ้ยห้องใครวะ ผมบอกไม่ได้ว่าทำไมผมถึงเข้าไปห้องพ่อแม่เอามึงเข้ามาทำไมเนี่ย โอ้ยทำไมเสลดเต็มคอเลยก็ขออภัยนะผมเป็นหวัดนิดหน่อย อ๋อนี่ไม่น่าใช่ห้องครัว ว่าแต่ทำไมบ้านมึงมืดจังวะเฮ้ย ไอ เราชื่ออะไรนะ นี่ไงฟรีด ไหนลาซานญ่า ไหนวะลาซานญ่านี่เหรอ เอ้าเออ นี่อะไรอะ เม็กซิโคน นี่ปะเอ้ยนี่ไง food ต้อง ทำให้มันหายเย็น เว็บไงอะ ชิบหายละ เว็บตรงไหนอะนี่เหรอเอ้ยเออ สวย รอครับ โอ้โห เสียงเว็บหรือเสียงเครื่องบินเนี่ยดังชิบหาย เฮ้ย กด G กด C นั่ง อ๋อเนี่ยที่แม่บอกให้มองผ่านบานเก็บว่าใช่เพื่อนไหม ไม่มีใครนะฮะ ปึ๊บได้แล้ว ต้อง กินของร้อนๆแล้วนั่งดูทีวีไปด้วยสิ เอ้าเฟี้ยวดีครับ กด G เพื่อโยนได้นะฮะโยนของเนี่ยเอาออกมา โอ้โหอันเดอร์เทเกอร์วะเนี่ย เออกดนั่งเหรอ เรียบร้อย มากินไงอะเราอยากกินอะ เอ้ยนี่ไงอืม งำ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  อืมงำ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 เฮ้ย เชี่ยตีนใครวะ เฮ้ยทุกคนเห็นปะ เมื่อกี้เห็นปะ ไม่เห็นเดี๋ยวผมย้อนกลับไปดูให้ใหม่ replay replay เฮ้ย เมื่อกี้เห็นจริงนะ ชิบหายแล้วไม่เห็นจริงเหรอตัวละครกูเนี่ย ชิบหายแล้วเราเราต้องกินให้หมดเหรอเนี่ย รีบรีบรีบกินให้หมดเลย เคี้ยวเร็วเคี้ยวเร็วเคี้ยวเร็ว โอเคได้เวลานอน โอ้โหนอนหลังอาหารอ้วนพอดี โยนทิ้งแม่งเลยโอ้ยโยนแม่งนั่นแหละ ปิดทีวีด้วยกูต้องขึ้นไปใช่ไหม แล้วเมื่อกี้มีคนเพิ่งขึ้นไปมี message มาใหม่โอลิเวอร์ เออ พอดีมีงานเข้า มีแบบ ธุระด่วนอ่ะเพื่อนไปไม่ได้แล้ว แต่พรุ่งนี้อย่าลืมมาบ้านเจสสิก้านะเว้ย อืม มึงเอาตอนนี้ก่อนมึงมาบ้านกูได้ไหม <laughs> ไอชิบหายมีคนขึ้นไปห้องกูเนี่ย โอ้ยอะไรอ่ะ แค่เดินผ่านมันก็เปิดละ เออขึ้นมาได้อย่างช้าเลย เอ้ยน้ำหยดเหรอ ใครอะ sorry ไม เจอกันพรุ่งนี้นะ ใครวะ sorry ไมเจอกันพรุ่งนี้ โอเคเพื่อน ไปนอนแล้ว อะไรอะ Don't forget เออ โอเคเพื่อนแม่งไม่มาจริงว่ะเราเราต้องเอาชีวิตรอดคนเดียวนะตอนนี้ ต้องนอนใช่ไหมกูนอนแล้วไม่สนแล้ว นอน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  For going to bed again เอ้ยต้องทำการบ้านก่อน เอ้า เนี่ยการบ้าน โอเค เอาการบ้านนะฮะ เที่ยงคืนสามสิบแปด โอเค มึงทำการบ้านถึงเที่ยงคืนเหรอวะ ทำการบ้านแล้วไปนอนดีกว่า เฮ้ย โอ้ message มาแม่ แต่ว่าเซเซเซผีอะไรอย่างเงี้ยอย่า นอนดึกมากนะลูก อย่าให้ อะไรวะ อย่าให้ป้าพอลล่าอะไรวะมิสซิสพอลล่าคุณพอลล่ามาฟ้องแม่นะ อะไรวะคุณพอลล่านี่เป็นใครเนี่ย ชิวดู โอเคเราทำเคมีเรียบร้อยแล้ว นอนได้ ตีหนึ่งสิบหก หิวน้ำ โอ้โหมาหิวน้ำเลยตอนนี้เนี่ย เราโคตรแล้วแม่งครัวอยู่ไหนวะกูลืม <laughs> หายแล้ว ครัวอยู่ไหนทุกคนผมลืม โอ้เชิด ยังมืด ชิว เอ้ย เสียงอะไร ครัวอยู่ไหนวะนี่ปะเออนี่ครัวอยู่นี่เออ โอ้ย อะไรอะทำไมมันนี่น้ำอยู่นี่จำได้เอามา ปิด กดคลิกขวาดริง ออกออกออก โอเค โอ้ยทำไมเสียงดนตรีมันเล้าโลมจังวะ กินละไปไหนต่อ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ คือไม่นอนละไม่สนละกินน้ำเสร็จละ ไปแล้วไปแล้ว ปิดตูด้วย อือนอนต่อ มันมีหนึ่งเมสเซจ นั่นลูกเหรอไม่ใครอยู่หน้าประตูอ่ะ ไอ้เชี่ยใครอยู่หน้าประตู ผมไม่รู้ ไอไอพิมพ์ได้ด้วยไอไอไอ ไอดอนไอดอน โน เอ้าพิมพ์ไม่ได้แค่พิมพ์ได้เฉยแต่มันส่งไม่ได้นะ ชิบหายแล้วไปนอนครับไมค์ตัวเอกเราชื่อไมค์นี่เอง เอ้า แล้วทำไมมันหลบใต้เตียงได้ด้วย <laughs> ทำไมต้องมีระบบอย่างนี้ โอ้โห เราไปดูหน้าประตูฮะใครอยู่หน้าประตูไม่รู้ อืม ว้าย มีสิทธิ์ message ป้าพอลล่าบอกแม่ ระวังเห็นคนผ่าน window โทรหาตำรวจเลย ล็อกประตูเรียบร้อยหาที่ซ่อน โอ้ชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮียมีคนจริงด้วย เออ โอ้มึงเป็นใครเนี่ย หาที่ซ่อนเดี๋ยวหาที่ซ่อนหาที่ซ่อน ไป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 ไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิดตู กดล็อกชิปเมนด้วยอะไรไม่รู้เมื่อกี้ไม่ได้มองเลยมัวแต่ตกใจ ไปแล้วครับ มีใครไม่รู้อยู่หน้าบ้านเราทุกคน แม่บอกให้เราซ่อนในห้อง ซ่อนแล้วไม่สนแล้วนี่ เออเราไปเถอะ ไอไอโอลิเวอร์เนี่ย ไอเมสัน มึงช่วยมาบ้านกูหน่อยได้ไหม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแล้วเฮ้ย ชิปหายแล้วมันพังประตูเข้ามาแล้ว เฮ้ย แม่ เฮ้ยใครอะ มีสองคนเหรอมันพังประตูเข้ามาแล้วคนหนึ่ง ใครวะ ใคร แม่แม่พี่บอกอะไรไหมแม่ไม่พี่บอกอะไรเลย โอ้ ไม่กล้าออกอ่ะมันพังประตูเข้ามาแล้วทุกคน เอาวะป้าพอลล่าอยู่หน้าประตู สวย สวยป้าพอลล่า ผมกำลังไป เฮ้ยกูไม่ไปแล้วกูไม่ไปแล้วกลับห้องก็ได้ กูไม่ไปก็ได้ กูมันหนักอ่ะทุกคน แอบเลย ป้าพอลล่ามาแล้วไง ชิบหายแล้ว แม่ขอโทษนะ โอ้ชิบหายแล้วกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น โอ้ยกูรู้แล้วว่าป้าพอลล่าอยู่หน้าประตูแต่กูออกไปไม่ได้แม่ แม่ พิมพ์ภาษาไทยได้วะพิมพ์ภาษาอังกฤษไม่เป็นวะแม่เอาพิมพ์ได้ แม่ กูไปไม่ได้โว้ย เฮ้ยเสียงรถตำรวจ รถตำรวจมาว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ว้าว เชี่ย ตำรวจ เฮ้ย กูรอดแล้วกูรอดแล้ววู้ไปแล้ว มึงดักหน้ากูอีกสิไอ้เปรต ไปแล้วครับ เจียมบายแล้วโอ้ป้าพอลล่า ดีใจที่ได้เจอนะครับแม่งมีคนอยู่บนห้องแม่ผมอ่ะป้าป้าป้า ป้า โอเคจบบริบูรณ์อ้าว จบปุ๊บมันเด้งออกงี้เลยเหรอ นะทุกคนก็จบแล้วสำหรับเกม Fear to Fathom นะฮะ Fear to หรือ Fear of วะช่างมันเถอะ เอาล่ะถ้าใครชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะแต่ ถ้าอยากให้มี part หน้าอีกก็ กดไลค์กันเยอะๆนะฮะสำหรับวันนี้ จุ๊บๆครับผม